เอาละครับอยู่ผม JN OneFour นะครับ วันนี้ผมได้ซื้อ Star Pass นะครับ ของ FC Mobile นะครับ ของเดมเปเล่นะครับ วันนี้จะมาดูว่าจะคุ้มแค่ไหนครับ เปิดไปก่อนครับ นี่ครับ Star Pass นะครับ มารับของรางวัลนะครับ นี่นะครับ ซื้อเรียบร้อย ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้มีชุดด้วยครับ ชุดแข่งนะครับ กดเปิดทั้งหมดมา นี่เล่นแสงนิดนึง แล้วก็กดไปลูกนี้ ตำนานครับ กุลิตไหม โอ้โห ไม่ใช่กุลิตนะครับ ซี เอ เอ็ม ใคร เบอร์แคมนะครับ ฮอลแลนด์นะครับ เนเธอร์แลนด์ เบอร์แคม โอ้ได้ได้ชุดมาด้วยนะครับ ได้ หนึ่งพันหกร้อย เพชร หนึ่งพันห้าร้อย FC นะครับ ได้ห้าแสนโอ้ได้เงินน้อยมากครับ มีเฮนันเดสนะครับ มีดูเด็กด้วยนะครับ มาเคลาโน่นะครับ มีซอนนะครับ เดมเบเล่นะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าล้านนะครับ สี่สิบสาม ล้านนะครับ มีแต้มพาร์ท หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็นักเตะเอาไว้อัพเลเวลนักเตะนะครับ แล้วก็มาเปิดการ์ดต่อกันเลยครับ เราก็จะมาเปิดการ์ดนี้กันนะครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ นะครับ เปิดไปเลย หนึ่งแสนครับ กดไปเลยครับจังหวะนี้ มาปีใหม่ครับ เยอรมัน ซี เอ็ม ใครครับเนี่ย โอ้โห ใครครับเนี่ย แปดสิบห้านะครับ โอ้โห ต่ำสุดเลยนะ วงเงินห้าแสนด้วยนะครับ โอ้โห เกลือจัดเลยนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็มาเปิดแพ็คนี้ต่อครับ จะวอล์กหรือไม่ โอ้โห สิบแพ็คนะครับ ไม่วอล์กนะครับ ยังเกลือนะครับ แต่ว่าเราก็ได้พวกเดมเบเล่ซอนมาก็คุ้มอยู่นะครับ สำหรับการเติมพาร์ทในครั้งนี้นะครับ แพ็คแถมครับ แพ็คแถม กดไปก่อน โอ้โห เกลือครับ แล้วก็มาดูผลประกอบการกันหน่อยครับ ไอ้ครับเดมเบเล่ ยี่สิบหก ล้านครับ โอ้โห ความเร็ว เก้าสิบเก้า เกินไปเปล่า ก็ สิบเจ็ด ล้านนะครับ รวมกันเป็น สี่สิบสาม ล้านนะครับ น่าจะประมาณ สี่สิบห้า ล้านอยู่นะครับ ในการเติมพาสในครั้งนี้นะครับ นี่อีก สอง ล้านนะครับ ดีนิสเบิร์กแคมป์นะครับ ตำนานของอาร์เซนอลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมาตีบวกโรนัลโดซะอีกนะครับ เราได้มาเคลาโนมาแล้ว ใครอยากดูรีวิวโรนัลโดนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ การจบสกอร์ยิงประตูนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อัพอะไรดีครับเพื่อนๆ แนะนำมาได้นะครับ อัพการยิงหรืออัพความเร็วดีนะครับ มีความเร็วการวิ่งพลังยิงนะครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ เอาไว้เลือกทีหลังก็แล้วกันครับสำหรับการอัพเลเวล skill ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ